สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันนะครับผม วันนี้ มาถ่ายคลิป ล้างปุ่ม กันนะครับผม ล้างปุ่มกัน ก็คลิปนี้นะครับร้านนี้ผมทำมาแล้วครับ ผมมาล้างผมมัน ผมมาล้างผม ให้ข้อมูลแบบ ผมไม่เอาแบบให้ข้อมูลแบบที่ความที่ผมเตรียมตัวล้างนะครับผม แล้วผมแบบไม่รู้ขับความเร็วแบบเสียบขวาครับเสียบขวาสาม เสียบขวาสาม สี่ได้ นะครับ มาขับความเร็วด้วยนะครับผม มา ให้ข้อมูลด้วยนะครับผมไป ไป ห้าสามผมก็พอแล้ว แล้วก็เสร็จได้แล้วครับผม เอาเสร็จได้แล้ว ของผมเนี่ย ผมมาร้านของผมนะ นะครับผม ไปผมเริ่มร้านแล้วครับผม เริ่มของที่เช็ดก่อนว่า ผมหาที่ขั้นก่อนเวลาเช็ดห้องมีที่ขั้นเลย หน่อยน้ำเมามากเลย ครับผม หน่อยน้ำเมาก็คือว่า หน่อยน้ำเมาว่าไอ้ที่มัวที่อะไรประมาณนี้ ครับผม ถ้ามีที่มัวอ่ะน่ารับรองเลยครับ ไปผมไปหา มีโรงแรมอร่อยครับผม ผมขอถามว่าคะหาผ้าก่อน ครับผม ไป ตอนนี้ก็ได้ผ้าแล้วครับผม ได้ผ้าแล้ว ผมก็คิดผมไม่ยอมผ่อนแล้ว ผมไม่ยอมแบบว่างงไทยก่อน ผมต้องรีบทำแล้ว โอ้โห น้ำเน่าอ่ะ ทำแน่นอนครับผมขอสิ่งอันนอกก่อนเพราะอันนอกมีแต่โฟมทั้งนั้นเลย ผมมาทำความเร็ว20นะครับผมความเร็ว20ก็คือว่า ผมแบบว่าปกติร้านนี้ไวสุด ผมมาหาน้ำนี้ได้น้ำนั้นนะหัวโขกเกินไปผมขอว่า ผมแค่หุ่มเดียวพอแล้ว <laughs> น่าถึงแหละ ผมว่างั้นนะคะ ผมมาอ่านนี้ค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวอันนี้ให้ดู ผมเลย นะครับผม เนี่ยดูผมเลย ผมไม่เหี่ยว ผม เนี่ยเป็นสีชมพูอ่ะ พอละ ล้างแล้วพอแล้วครับผมผมว่า อะไรครับ ผมเริ่มมีอาทิตย์แล้วครับผมเพราะว่าผมมาผิดแล้ว นะครับผม ผมว่ายังใช่ผมหนูไหมครับ ว่าผมมางานแค่ไหน แหมมันมากเลย ผมมาผมไม่รู้ผมเลย นี่ท่านผู้ชม มาเห็นป่ะ แต่แถวผมมาเห็นแบบเพียงสูงนะครับ แต่ผมเห็นว่าแต่ไม่สูง นี่เลย ผมเช็คทีไว้แล้วครับผม ครับผม ผมแบบผมไม่รู้ผมม้วนขวา น่าผมไหวไหมครับผม ผมม้วนอ่ะ ครับ ผมม้วนเห็นแล้วค่ะคุยกันแล้วครับผม คุยอะไรกันนะครับผมไป ครับผม มันหนึ่งหนึ่งอ่ะ ครับผม ผมมาใส่แสงไฟ ให้ เราเห็นหน่อยว่ามืดตึ๊บเลย ครับผมผมกลัวมากอะไรเลยกลัวอะไรอยู่ไหนอะผมกลัวมากเลย มา นี่เลยครับผมขอหักไทยให้ดูคุยกันนะครับผมไป ตอนนี้ก็ เขาออกค่ะพี่คงงูไฟ งูหวนก็ไฟครับผมผมมาห่วงเรียบร้อยแล้วครับผม มาห่วงผิด คลิปนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ อยู่ห่วงไหนครับ ห่วงไหน แล้วคิดว่าอะไรคลิป แบบเอาเขือชูเอาโคตรของลาดเอาไปชูอะไรแบบนั้นอ่ะ นะครับผม เอาโคตรของลาด เอาไปชู ห่วงคำนี้เลยเหรอครับ นะครับผม คำนี้เลยเหรอครับ ห่วงไงอ่ะให้ดูคำนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ชู ของตลาดนะครับผม แล้วอยู่บ้าน1 ชั่วโมงนั่งอยู่ ของตลาด1 ชั่วโมงเลย 1 ชั่วโมงทันทีเลยครับผมอ้าวพรุ่งนี้แบบเนี้ย ไม่รู้เห็นได้ค่ะ ไม่รู้เลย ครับผม ไปพอแมวฮะ ผมได้ผมแพ้เลยที่ผมทำหมวกนะคะ ครับผม เพื่อของวัน แล้วพรุ่งนี้ก็ อันนี้ก็1 วันละ แล้ว พอคุณรหัสก็ ทำ คลิปไม่รู้เลยจะทำคลิปอะไร น้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งไข่แก้วแล้วก็ทำน้ำแดงมาชิมกัน EP 4นะครับผม คุณรหัส นะครับผม เขาแบบ มันไม่ถ่ายรูปนะครับผม เพราะว่า ถ้าผมถ่ายรูปเนี่ยมันต้องทำแล้วอ่ะ นะครับผม มาให้ดูหัวมัน ก่อนที่จะ6คลิป นะครับผม6คลิปพยายามวนเสร็จก็6คลิปแล้ว เขาอยากขอคุยกัน ขอคุยได้ 4 นาที นะครับผมเพราะว่า เวลาทานงู4 นาทีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับผมเดี๋ยวก็ใส่เลยอันนี้ขึ้น3 นาทีเดี๋ยวก็ใส่แล้ว นะครับผม ยูคุมเสร็จก็6คลิปแล้ว แล้วขีดขวาแล้วก็6คลิปเนี่ย นะครับผม ทั้งถูกข้อไม่รู้เลยครับผมต้องข้ามไปก่อนต้องข้ามแผนพุทธ ทางคุณรหัส นะครับ คุณรหัสแล้วค่อยจะคุยตรงนี้กัน พรุ่งนี้ก็คุยก็คุยอย่างท่านคุยตรงนู้นผมทำตรงนู้นครับผม ของงานก็คงแบบไหนหน่อย ครับผมแล้วก็ มีของอะไรเหมือนเพี้ยนอะไรทั้งงานอ่ะ มา นอน กันนะครับผม มา ให้ดูห่วงกัน ห่วงไง กันนะครับผม ร้านผมแล้ว ร้านผมมันเดียว ร้านผมมันเดียวแถวห่วงอ่ะห่วงไหนแถวหินไม่แถวหินไม่หิมนะครับ ผม ไป เดี๋ยวให้ทำต่อนะครับผม ไป เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่เลยครับผม ผมใหม่ ผมใหม่ครับผม ครับผม ผมก็ขอยา ไปคุยกันต่อ ไม่ใช่ไปคุยแล้ว ผมพิมพ์ละ นะครับผม ผมจะ ขวาอยู่ นี่ ขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป ไปครับ ตอนนี้ก็ขอยายก่อน ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม ขอจบคลิปไว้พอก่อนนะครับ หน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กันด้วยครับ หน่อยครับ